นี่เพื่อนดูนี่สินี่มันจะถึงสำหรับพวกเราแล้วล่ะ จนตัวมองเห็นยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย ฮ่ามากันให้หมดเลยแค่นี้หยุดฉันไม่ได้หรอกอะไรของจริงมันต้องงี้อ้าวใครวันนั้นน่ะเดี๋ยวจบไม่สวย
ก่อเรื่องไว้เยอะเลยนะครับ อย่างนี้ไม่ดีเลย
แล้วพี่มีปัญหาไหมน่ะเจอนี่หน่อยเป็นไง
ให้มันได้อย่างนี้สิ
เฮีย เฮีย
เปิดมาไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเย้
โอ้ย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 หมัดหนักจังวะ
จะบินขึ้นไปทำไมเล่า
ไม่ขึ้นเหรอ
มาคุยกันข้างล่างดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยอมแล้วยอมแล้วตอนที่ไหนล่ะ
อ้าวเฮ้ย ยังไม่หมดฤทธิ์งั้นเหรอ
เออเสียสูง
ในที่สุดกูก็มาขอลองปืนนี่หน่อยละกัน
เฮ้ยชะมัดเลย
อ้าวแบบนี้ก็สวยดีครับ
ฉันจะปิดเกมนี่เองไปฟุกเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรมาเกาหลังวะ
โถ่ย โดนจับจนได้เฮ้ย
เฮ้ยอย่ามาหยามกันนะเว้ย
อ้า <laughs>